วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายมงคลชัย สมบุดร รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานจิตอาสาภาครัฐ สำนักนายกรัฐมนตรี ลงพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี เพื่อตรวจเยี่ยมและติดตามความก้าวหน้าโครงการจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อม และคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยมีพื้นที่เป้าหมายสำหรับการตรวจเยี่ยมและติดตามโครงการในครั้งนี้ สอง แห่งคือ โครงการ หนึ่ง จังหวัด หนึ่ง ถนนเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษก ถนนศาลพระนเรศวรถึงสถานีรถไฟปราจีนบุรี ตำบลบ้านพระ จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งถนนเฉลิมพระเกียรติเส้นนี้มีความยาว หกจุดแปด กิโลเมตร ตั้งแต่บริเวณวงเวียนศาลพระนเรศวรไปจนถึงกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่สองรักษาพระองค์ สถานที่สำคัญและจุดสำคัญของถนนเฉลิมพระเกียรติเส้นนี้จะเป็นที่ตั้งของศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตั้งอยู่บริเวณจุดเริ่มต้นของถนนเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งอยู่บริเวณวงเวียนศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชซึ่งวงเวียนแห่งนี้ทางทิศเหนือจะเป็นเส้นทางที่สามารถไปอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ทิศตะวันออกไปจังหวัดสระแก้ว ทิศตะวันตกไปจังหวัดนครนายก และทิศใต้เป็นเส้นทางของถนนเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งเป็นเส้นทางที่ใช้เดินทางเข้าเขตพื้นที่ของเทศบาลเมืองปราจีนบุรี สำหรับเส้นทางเฉลิมพระเกียรติถนนสายวงเวียนศาลสมเด็จพระนเรศวรไปจนถึงสถานีรถไฟปราจีนบุรี ทางจังหวัดปราจีนบุรีได้กำหนดให้เป็นถนนสีขาว คือถนนที่ปลอดภัยไร้อุบัติเหตุซึ่งการพัฒนาถนนเฉลิมพระเกียรตินี้ จังหวัดปราจีนบุรีจะได้ดำเนินการจัดทำแผนเพื่อพัฒนาปรับปรุงต่อไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากนั้นนายมงคลชัย สมบุดร รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานจิตอาสาภาครัฐ สำนักนายกรัฐมนตรี ได้เดินทางไปยังจุดที่สอง สำหรับการตรวจเยี่ยมโครงการสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกที่ตำบลหนองกี่ อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งมีระยะทางห่างจากถนนเฉลิมพระเกียรติประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้มีพื้นที่ สามสิบแปด ไร่ เป็นพื้นที่สระน้ำ สิบสอง ไร่ ซึ่งได้ดำเนินการปล่อยพันธุ์ปลาหลายสายพันธุ์เลี้ยงไว้ในสระสวนสาธารณะแห่งนี้ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติเป็นสวนที่พี่น้องประชาชนมาใช้ออกกำลังกายทั้งในช่วงเช้าและช่วงเย็น โดยทางเทศบาลตำบลหนองกี่ได้จัดทำลู่วิ่งสำหรับการออกกำลังกายให้กับพี่น้องประชาชนความยาว แปดร้อย เมตร และได้ปลูกต้นไม้เพื่อให้เกิดความร่มรื่นสำหรับการพักผ่อนของพี่น้องประชาชน สำหรับการพัฒนาสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้จะเพิ่มเติมสถานที่จอดรถ ห้องน้ำ ศาลาพักผ่อน เก้าอี้สำหรับนั่งพักผ่อน เครื่องออกกำลังกาย ซึ่งทางเทศบาลตำบลหนองกี่ อำเภอกบินทร์บุรี จะได้ดำเนินการจัดทำแผนการพัฒนาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อไป ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดปราจีนบุรีรายงาน